สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุดราคาถูกราคาไม่แพง เป็นแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยมเลยนะครับ บอกได้เลยว่าลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุด ราคาถูกอยู่ และใช้งานส่วนตัวใช้งานรับจ้าง ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลย คันนี้คือ KOMATSU พี ซี สี่สิบ หก หรือว่ารุ่น หก นั่นเอง ตัวนี้มาในรูปแบบเดิมๆเลยนะครับ สีสวยเลยทีเดียวบุ้งกีนะครับ สภาพสวยเดิม บูมอาร์มยาวสวยเดิม สามารถตักขึ้น หก ล้อได้แบบสบายๆ มีมาพร้อมกับตัวลาย piping นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถต่อหัวกระแทกได้นะครับ ผมหัวแยกได้นะครับ หรือหัวสว่านนั่นเอง คันนี้มาในรูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีสภาพสวยๆเลย สีเป็นสีเหลืองนะครับ ผมก็เป็นสีประจำของแบรนด์ KOMATSU อยู่แล้วนั่นเอง หลังคานะครับ สีขาวเดิมนะครับผม body design ให้ทรงเหลี่ยมนะครับ ให้ความบึกบึนกำยำทนทานแข็งแรงดีเยี่ยม บูมอาร์มยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ มีโลโก้นะครับด้านข้างคำว่า พี ซี สี่สิบ หก นะครับ ซึ่งเป็นบ่งบอกไซส์แล้วก็ขนาดของตัวรถนั่นเอง เบาะนั่งมีพนักพิงทางด้านหลังนะครับ เบาะก็สภาพสวยเดิมไม่มีการฉีกขาดใดๆ ชุด control ต่างๆ จะรวมอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตัวเดินจะอยู่ตรงกลาง แผงหน้าปัดเรือนไมล์อยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ลูกค้าก็สามารถดูตรงนั้นได้เลย ฝากระโปรงนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นแบบชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว เครื่องยนต์ KOMATSU เดิมๆนะครับ จากโรงงาน ปั๊มไฮดรอลิกก็อยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนทางด้านขวาก็รวมไปด้วยของเหลวต่างๆนะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซลนะครับผม แล้วก็ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ทางด้านท้าย การคันนี้นะครับผมการดูแลไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ระบบส่วนใหญ่ก็เป็นระบบแบบ ดั้งเดิมนะครับ การใช้งานนะครับ บอกไว้เลยว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ อะไหล่หาง่ายมากนะครับ ตามท้องตลาดมีทั่วไปเลย คันนี้จะมีไซส์หรือขนาดอยู่ที่ สี่ ตันครับ KOMATSU พี ซี สี่สิบ หก ช่วงล่างมาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ ซึ่งให้ความทนทานแข็งแรงดีเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็สภาพเดิมๆเลย ใบมีดดันมีมาพร้อมนะครับ กรณีที่ลูกค้าขุดไปนะครับ อาจจะใช้ใบดันนะครับ ปรับพื้นที่นะครับต่างๆ ให้ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ดูแบบพื้นที่เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ลูกค้าก็สามารถใช้ใบดันดินตัวนี้ดันได้เลยนั่นเอง คันนี้บอกราคาโปรโมชั่นกันเลยดีกว่าครับ กับรถขุด KOMATSU พี ซี สี่สิบ หก วันนี้ลดทันทีครับ สองหมื่น บาท ลดทันที สองหมื่น บาท ลูกค้าจากราคาปกติ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายเพียง ส สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะครับ แถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ลูกค้าได้ในรถไซส์ขนาด สี่สิบ บูมอาร์มยาวได้ลาย piping นะครับผม ออปชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลย ลูกค้าสามารถโทรจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สะดวกมาดูรถสามารถเข้ามาดูได้เลยที่ร้านสองรถสวย พิกัดอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี พิกัดอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ร้านเราเปิดให้ลูกค้าได้เข้ามาเทสทดลองขับนะครับ มาดูสภาพรถได้ทุกวันเลยนะครับ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถ อยากดูรูปภาพหรือวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติม หรืออยากให้เราวิดีโอคอลดูรถก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ กรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลย บอกโปรโมชั่นกันอีกทีครับกับ KOMATSU พี ซี สี่สิบ หก หรือว่ารุ่น หก คันนี้ไซส์ขนาด สี่สิบ ส่วนลด สองหมื่น บาท ส่วนลด สองหมื่น บาท จากราคาปกติ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ราคานี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ราคาถูกมากครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย เซลล์ฝ่ายขายเรา ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ มีที่สองรถสวยเท่านั้นครับ สวัสดีครับ